เดี๋ยวผมขอไปก่อน
สวัสดีครับ ผมกับช่องจันจอบ Channel เมื่อนี้มาเปิดช่อง
สวัสดีครับ
อ่าเมื่อนี้มาครับ
พอกับช่อง ผมบ่มีช่องครับ ผมมาอาศัยเขา ผมบ่ทันมีช่องครับ แต่ว่าหลักๆ ผมอยู่กับช่องใหญ่ครับช่องใหญ่จักไปไสบุ
โอ้จะไปใส่ดอกช่องใหญ่เพิ่น
ช่องใหญ่จักไปไสก็บ่รู้คือกัน
อ่ะเมื่อนี้มากินข้าวยำแลงกัน อ่ะ
อาจารย์เฮ็ดหยังให้ผมกินนี่
โอ้เมื่อนี้ก็ตำส้มแล้วเนาะ
ใส่ล่ะ
ตำส้ม
ใส่ล่ะ
ล่อกันล่อกัน
รอกันบ่มันคือมีแต่ไก่อะ
อืมล่อกัน กินไก่ไปก่อน
ส้มตำบ่ทันมี
ออเดิร์ฟ
เดี๋ยวถ่าถ่าเด้อครับถ่าจะเข้ากัน
หาก่อนตัว
ช่องใหญ่เขาไปตำบักหุ่งอยู่ เขามาหาหาไม่เกินหน้าเกินตาช่องใหญ่เด้ครับว่า
ฮะ โอ้บ่ได้เด้
เขาต้อง
ฮะ
เดี๋ยวผมสิดันให้ อาทิตย์หนึ่งจัก ล้านล้านผู้ติดตาม
หลานผู้ที่ตาม
แม่นครับ คือช่องนั้นเนี่ยปิดไปเลย
ปิดไปเลยบ่
ช่องนั้นช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแก้ตัวเองอีกช่องหนึงนะเขาบ่บอก
ที่ช่องช่องนี้ว่าเบียดเบียด
ให้ช่องนี้เบียดบ่ต้องเบียดแซงไปเลย
แช่งไปเลย
แซงไปเลย
โอ้ยสีสีสงสารเขาเดี๋ยวบัดนี้
คือ ช่องนั้นเนี่ยเขาเขาเบียดแซงไปแล้วก็คือเขาสิปิดตัวไปเลยเขาบ่เขาบ่บอกได้ว่าช่องไหน
อืม มาบอกว่า
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวก็ฮู้ให้เขามาก่อนเดี๋ยวก็ฮู้
ช่องใหญ่ด้วยนะน่ะ
เดี๋ยวให้ช่องโอ้ยช่องใหญ่ก็สร้างเดี๋ยวเขา แซงไปเลยนะครับอาจารย์แซงไปเลย
แต่ผู้ที่ตามเขาหลายอยู่เด้
โอ้ยหลายก็สร้างเถอะบ่เฮ็ดคลิปจักเทื่อ
มาบอก
เออ บ่เฮ็ดคลิปจักเทื่อ
ปี ปีหนึ่งลงจักเทีย
ปีหนึ่งลงสามเทื่อ
โอ้ธรรมดาละช่องใหญ่เนาะ
เขาว่าปิดช่องไปแล้วบ่เขาว่าเขาถามอยู่ได้ลูกเพจลูกหยัง
เอฟซีถามอยู่เป็นบ่
แม่นครับ
โอ้คนกินหอดหลายอยู่ดิสัน
เขาถามอยู่ว่าไปไสไปไสว่าซั่น
อืม
เขาคือว่าเขาติดครับช่วงนี้เขาติด
ติดอ๋อติดติดงาน
ติด
งาน อะไรงานงานหลาย
ติดติด ติดติดบ่เว้าดีกว่า
ฮะ ฮะ
บ่เว้าดีกว่าเดี๋ยวเขาสิว่าใส่ร้ายเขานะ
อย่าว่า
บ่เว้าดีกว่า
เดี๋ยวเขาจะมาแสดงเอง
เดี๋ยวว่าช่วงนี้คือว่าเขาฮู้กันดีติดติดติดซื่อๆ
ติดงาน
ติดติด
อืมนั่นแหละ
ฮู้แต่ว่าติดก็พอ
ครับติดงานครับ
โอ้ยมาเถอะหิวข้าวแล้ว
จักไปตำหัวใส่เรียน โอ้ย
โอ้ย ไปโดนพูด
ช่องใหญ่ธรรมดาละช่องใหญ่ ยังได้เห็นบ่
ชัดเจน
เด้อกินข้าว
เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำแหน่
หิวแห้งแล้วล่ะ อืมมากูอยู่ไก่อยู่ไก่อยู่ซ้ายอยู่ขวา
อยู่หน้าอยู่หลัง
อยู่ไหนอยู่หลัง กินก่อนได้เนี่ย เจอน้ำกัน
เอาครับแล้วแก้มแล้วแก้มแล้วแก้ม
พักหลายอย่าง อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนมนี่
ขนมจีน
นมไม่เขาปุ่นบ่
กับปุ่นก็ได้ขนมจีนก็ได้
ได้เป็นบ่ พอมาเด้อพี่น้อง
กินซ้ำนี่แล้ว
ทำนี่ละ
กินซ้ำนี่ละกินซ้ำนี่ละ
ตอนแรกว่าจะกินส้มตำเนี่ยแค่ส้มตำ
กินซ้ำนี่ละกินซ้ำนี่ละ
จักสิได้กินย่ำไหนยัง
ได้กินหลายหลายสองไงเขาเขาสิบาสองไงเขาสิบาได้กินหลายหลาย
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวว่า
ได้ยังครับได้ยัง
จานสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเอามาได้ใส่นี่
ได้แล้วนี่นะซองซองนี่แหละครับที่ว่ามันติดนะซองนี่แหละ
เอา
อันนี้
ที่ติดนะ
อันนี้ หมูทอดทอดไม่เมื่อกี้เนี่ย
เมียนอยู่บ่
เมื่อกี้นะ
ยังเห็นแกะออกจากถุง
เมื่อกี้เมื่อกี้ เอา
เอ๋อ โอ้บ่แม่นแม่น
ตาดอกเด้อตาดอกเด้อ
ทอดทอดทอดกระทอดทอดกระทอดซะ
ตาดอกเด้อตาดอกเด้อนะ
ทอดทอดทอด ตันมาตันมา
อัน
อันนี้ว่าติดมันพร้อมนี่เนี่ย โอ้ยย่อนไป
นี่นะโคก
ฮะ
โคกเดือนละสามใบ โคกเดือนละสามใบ
อันนี้ตำเองเล่นมาเนี่ย
ตำเองเด้อ
ตำเอง
ผมมันไปซื้อบักพริกมาแต่สีเกต
ฮะ
อื
มาเลยนะบักพริกกระเทียม
เอาบักบักพริกสีเกตบ่เนี่ย
ม
แมนแมนแมน
กระเทียมล่ะ
บอกพี่ซีเกตเพชรได้ครับอาจารย์
กระเทียมมันกระเทียม
เอาเป็นบ่
คือว่าคนซีเกตน่ะก็หน้าตาดีเด้
สีเกต
เขาวางสั่น
ทางวางสั่นน่ะ
เห็นเขาวางสั่น
แต่ว่าคันเบียดคันเบียดมาออกมาลอยเอ็ดมาทางสุวรรณนี่บ่ปานใดบ่คักบ่คัก
ได้ไปหากินเขา บ่ไปไหน
เอาซิเบิ่งแซ่บปะ
บ่ครับ
บ่คักบ่คัก
เป็นไง
อืม
โอ้ตำแซ่บยัดใส่อีกว่ะรอบหน้า
อืม
แซ่บปะ
ของแท้อีหลีว่ะ
อื้อหือ
สมตำยายเพิ่ง
โอ้สูบ่ได้หรอก
ตายตายตายเขาเศร้ากูตำบักหุ่งอีกแล้ว
โอ้เสีย
เดี๋ยว
เอาหามอยู่เด้อ
เดี๋ยวละสามเดือน
อีกการหาสิอีก
ว่าไงละ
สองกินนะ
เอาเอา
สองกินเดียว
เอาเดี๋ยวเอาไว้บ่นี่
เฮ็ดอีหลีว่ะ
ช่องไฟเนี่ย
อ่ะนำเสนอนะฮะ
ช่องไฟเนี่ย
สองใบ
จังหวะช่องไม่ได้เนี่ย
เปิดช่องไหมเนี่ย
เปิดแล้ว
เอาคิดไหนแน่
ฮะ
คิดซื้อช่องไหนแน่
ซื้อหยัง
ฮะ
ซื้อหยัง
เอาก็บอกมาตัวเนาะผู้
บอสเจ้าเจ้าซื้อหยังเจ้าเนี่ย
ช่องใหญ่ ผมบ่
เอา
แหม่เขาบ่ทันหูจักกันเป็นบ่นี่
คือแซ่บว่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งเอาเอาเข้ามาเปิดช่องนี่เนี่ย เข้ามาเปิดช่องมาปรึกษาช่อง
ตอน
จังหวัดสิเปิดช่องมาแนะนำให้แน่ว่าสิเปิดช่องซื้อช่องหยัง
อันนี้ไอ้จ๊อบนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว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 
น่ะ
อือฮึ
ถ่ายคลิปนี้ ส่องมีหรือบ่
อย่าว่าอย่า
ซื้อส่อง
อย่าว่าจะส่อง โทรศัพท์ไทยก็ยังได้ใส่โทรศัพท์ผู้อื่น
โอ้ บ่เป็นหยังนี่วะ
ฮะ
ส่องชื่อช่องก็คือเอาชื่อจานจอบเนาะ
อ๋อ
เอาชื่อจานจอบ
ช่องหยังก่อน จานจอบเลยบ่
จานจาน
อ
อืม
จานนะ
ืม
แต่ว่า อันแต่ว่าอันมันผมสิเฮ็ดแบบว่าให้เบียดซ่องซ่องอีกซ่องหนึงไงนะเบียดแซงไปเลย
อืม ช่องยัง
ส่งเลย
เพราะว่าซ่องนั้นเขาติดติดนะ
ช่องใหญ่ ติดงาน
ซ่องนั้นเขา